สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับอ่าซ่องอีสานอินดี้ซีดีบอครับมื้อนี้ครับพ่อครับเบาเบาเวเวเบาซาครับมื้อนี้ว่าไหนครับ
สวัสดีครับมาหายไปโดนครับ
เออ เออให้หาไปโดนแต่บ่ได้มีแฟนๆครับ
สวัสดีหลายๆครับ
อันนี้แอดสมโภชไล่เมียครับมื้อนี้ได้เมนูหยังครับ
โอ้ยทอดแม่ต่อต่อเลี้ยงไว้นี่จักเฮ็ดจังไดจูงไปเลี้ยงขึ้นห้วยก็บ่ได้
โอ้เบิ้งครับ แม่ต่อครับเอาต่อเลี้ยงเหมือนบ่ครับนี่
ครับผมต่อเลี้ยงครับ
ได้ต่อเลี้ยงมาท่านเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับ มือรุ่นเดียวสิไล่วิธีเลี้ยงต่อมาให้เบิ่งน้ำนะครับ อันนี้เป็นต่อบ้านนะครับ ต่อบ้านมื้อนี้สิเมนูพิสดารครับ เมนูหยังก่อนครับ
ทอดแม่ต่อ
ทอดแม่ต่อสูตรแอดสมโภชร้อยเมียครับฝากติดตามมึงนะครับ
นี่เมียคนที่เก้าเด้ครับนี่
ที่เก้าพันไปแล้วครับ ต้องคนที่สิบเออคนที่สิบ
คนที่สิบคนที่สิบบอกวิธีสูตรทอด
อืม
โอ้อ้วนจัง
เอาลงใส่จานเลยครับ
อืม
เบาเวเบาเวอซาครับ
เวบาซานะครับอ้วนจังครับ เวบาซาครับมื้อนี้ เวบาซาว่าโอ้ยคิดฮอดแฟนๆครับมื้อนี้บ่ได้พ้อกันห่างหายไปหลายมื้อ นอนบ่หลับครับ
หลายมือ หลายมือแล้วครับบ่ได้ไล่ครับ
อืมเออ นอนบ่หลับจนจ้อยแล้วพะนะเพิ่นว่า <laughs> จังไดก็ฝากแฟนๆคอมเมนต์นี่เด้อครับใต้โพสต์ครับ
เอา
ส่องไมค์ของวงการนะครับ
เอาบาเวเรียกไว้บาเวเดี๋ยวไปหาผักมาใส่ครับ
อืม
โอ
อืม้ ส่องน้องไมค์ของวงการนะครับจังไดฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจทีมงานแอดมินนี่เด้อครับ ส่องอีสานอินดี้ซีดีบอว่าสั่นเพิ่นว่า คาดหวังไว้ว่าสิได้ อ่าสิบล้านวิวเร็วๆนี้ว่าสั่นครับ คาดว่านะครับ
กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ
นี่ครับแม่ต่อได้ครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้ไปเอาน้ำทั้งป่าทั้งดงนะครับ มันผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นต่อเลี้ยงนะครับ
อันนี้ก็ลูกต่อนี่นะครับเด้อ
อืม อันนี้ลูกต่อครับ
นี่นะครับเด้อลูกต่อนี่ผัก
ผัดใส่กันนะครับ นี่กับผักหัวหอมเขานี่แหละครับบ่ต้องเอา
คันมื้อผักหอมกับผักกระตูใส่กันเลยนะครับเด้อ
อืม นะแอดเวเพิ่นกำลังเรียกแม่ต่ออยู่ระวังปักมือนี่แหละครับ
ยัดป่วยปีอยู่ครับ
<laughs>
อันนี้ก็ต้มน้ำไว้ก่อน
อันนี้ไปต้มน้ำไว้ก่อนมันสั้นครับ น้ำต้มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
อันนี้ลูกอีหยังนี่ครับ
ขณะที่
มันคือตัวดำครับนี่
ขณะที่เขาอ่าเรียกแม่ต่ออยู่เขาไปต้มน้ำนะครับ กะต้มน้ำให้มันเดือดๆนะครับ ทาทาแม่ทาที่จะเอาลวกต่อให้มันสุกนะครับ เดี๋ยวแอดสมโภชผมจะอธิบายอีกรอบนึงครับนี่ครับนี่คือขั้นตอนเรียกเอ่อแม่ต่อให้เอาออกจากหังนะครับ หังเป็นหังเลี้ยงนะครับ
ต่อเลี้ยงมันสิคุ้นครับต่อเลี้ยงครับ
อืมมันคุ้นบ่ตอดครับ ถ้าตอบโคกนี่บ่ได้ครับนี่จับบ่ได้ครับ มบมือโปทันทีเลยครับ มือโปมาเองเลยครับ ถ้าจับอันนี้ต่อเลี้ยงมันคุ้นบ่เป็นหยังว่าท่าน
โอ้กำลังดีนกำลังดีนเลย
อืมอันนี้ก็สิเป็นลูกต่อนะครับ อืมนะครับ ลูกต่ออันนี้ก็สิเป็นแม่ต่อดินได้นะครับ พี่น้องยังยังบินได้อยู่ครับนี่ครับไต่ง้อมๆอยู่นี่ครับ
มันคุ้นครับมันคุ้น
อืม
ต่อเลี้ยงครับ
อืม
เลี้ยงรู้ใส่ไอ
หลังบ้านครับ
โอ้อันนี้แอตติ้งครับว่างไหนครับแอตติ้งฝากกันไหนมีอย่างบอกกับแฟนๆครับมื้อนี้มาแตาใสครับนี่บ่เห็นหน้าเห็นตา
สวัสดีครับ
โอ
โอ้
แอดจริง้
ผมมาจากป่า
มาจากป่า <laughs> คนป่าอยู่นี่เองครับ
เอาหางมันใส่น้ำมันนี่ครับ
ถ้าอยากได้หลายเอาหังใส่นะครับ
<laughs> โอ้ไตออกจานหมดแล้วครับ
อืม
เนี่ยสดๆเลยครับเอามาเดี๋ยวนี้เลยครับ บอกว่ามานะจะพาไปเขาไฟมันก็เลยเขา
อืม ต่อเลี้ยงนะครับ พี่น้องอย่าเอาต่อปลานะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ อันนี้เขาเลี้ยงนะครับ
กัน
อืมมานี้ขั้นต่อไปนะครับ เรียกแม่ต่อแล้วนะครับ ก็สิเป็นต้มน้ำครับ ทอดกระทะ เตรียมกระทะ
อันนี้เขาก็หมูนี่สุกหนึ่งสุกแล้วครับ
ครับ
แต่ว่า
ไปบุยบุย
อยากให้มันสุกอีกครับ
อืม
นี่เขาก็ใส่ปลายพ่อได้ก้อยครับยำยำยำลูกแม่ต่อลูกต่อนะครับ
อืม อืม เอาแอสโพเพิ่งอธิบายนะครับ
อันเรียกกันเก็บไปครับหาเมียคนที่สิบเอ็ดอยาก
อืม
ซะเหลือเกินครับ
อืม
นั่นนะกินลูกต่อดิบๆกันนะ
นี่ครับลูกต่อได้บีบกินทันทีครับบีบกินทันทีครับนี่
อืมยังครับบักทั่วดินครับ
บัวครับ ลูกต่อครับใส่หือ
อืม อืม
อือจับ
อันนี้ต้มต้มประมาณจักนาทีครับ แอดสมโภชลอยเมียครับ
โอ้สามนาทีครับ
ต้มน้ำเดือดๆสามนาทีครับ
แต่ว่าอังทอดแม่ต่อนี่ต้อง
น้ำมันเดือดแล้วครับ
น้ำมันเดือดๆเทลงดังซัว
อืม
แปดแสนเลยครับ
น้ำมันเดือดๆนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับ
ยังไม่ได้ตายนะครับยังยังดิ้นอยู่เลยนี่ยังดิ้นนะครับ
ใส่ครับ ดินอยู่ครับมันบ่
ยังไต่เงาเงาเลย
ทางทางซ่องกำลังซื้ออุปกรณ์อยู่นะครับ อ่านะครับอือหือครับ
เออ
แต่สิว่าทรมานสัตว์เด้อครับอาหารพี่น้องมันเป็นอาหาร อืม
เดี๋ยวทอดจวดๆครับ
ครับ อืม อันนี้ประมาณสามนาทีนะครับเห็นน้ำมันเดือดๆนะครับ
เรียบร้อย
กินแม่ต่อลงไปนะครับ ส่วนอีกอันหนึงจะเป็น
ต่อเขานี่เขาเอาตัวที่ถนัดใจเลยครับ
อืม
ตัวใดว่ามาเด้ออยากให้
อืมแอดสมโพธิว่า
ทีมงานได้กินก็จะลงมาเองนะครับ
เออเอาตัวสมัครใจอย่างเดียวว่าสั้นครับ
ครับผมตัวที่ว่าฝืนเขาก็บ่เอาครับเพราะว่า
อืม
ความเจ็บความปวดมันทรมานครับแม่นครับผม
มันจิกัดปาก <laughs> อืม
มันคุ้นครับตัวเลี้ยงมันคือยังตัวปลาตัวดุง
เออ อืม อืม
มันสิปั๊บ
ละเกียงใส่น้ำไม่สมนะครับเด้อ
เอาสามนาทีนะครับเดือนนี้มันสิขมครับแม่ตอนนี่ครับ
อ่า ยัก เอาสามนาทีว่าสั้นครับให้ให้มันพอดีนะครับสามนาที สูตรแอดสมโภชร้อยเมียครับ มีที่มองนี้มองเดียวครับมองอื่นบ่มีครับ อันนี้ก็สิเป็น เอียงครับนี่
ลูกต่อครับ
ลูกต่อสีเฮ็ดเอียงครับนี่
อันสีย้ำครับผม
อันนั้นสีย้ำอันนี้ทอดนะครับเป็นทอดแม่ต่อนะครับทอดกรอบนะครับ
ทอดกรอบครับ
อันนี้สิเป็นทอดกรอบนะครับ
นี่นะครับเด้อ
อืม นี่
อีกนาทีเฮิงครับจัดเลยครับ
อ่าหลังจาก ปรับ อยู่ในน้ำประมาณ นาทีหนึ่งกับผ่อนผ่อนความอันนี้ลงจักหน่อยนะครับเห็นมัน รักษาความร้อนลงนิดนึงนะครับแล้วก็ สรุปประมาณสี่นาทีนะครับสิได้เมนู มาเมนูหนึ่งครับเขาเรียกว่า ทอดต่อป่ะครับ
ทอดแม่ต่อครับตัวตัวที่สมัครใจครับ
ทอดแม่ต่อนะครับ ตัวที่สมัครใจเท่านั้นครับตัวบ่สมัครใจเพิ่นว่าเอาบ่ได้
ครับผม อย่าไปซูนมันครับโอ้ย
อืม
ปานฟ้าผ่า
มันสิไป ป่าพาใส่ปากครับ <laughs>
ครับ
เอาจานมาใส่ไหมแอดวิ
ให้มันแห้งก่อนครับเสด็จน้ำมันก่อนครับ
ว้าวซา นี่ มันเสด็จน้ำเนาะเอาเอามาเบิ่งกันนะสูตรแต่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะว่ามันเป็นตาแซ่บบ่มันเป็นตา
ครับผม อัน
ฟ้าผ้าปากบ่
บัดนี้ก็ถอยออกได้ครับ
อืม
ทอดใบมะกรูดได้ครับบัดนี้
อ่า
โอ้อันตราย
ถอยนะครับแตกพวด
อ่า
อันตรายอันตราย
เพราะ บัดนี้ก็ทอดไปหูกินกลับนะครับพี่น้อง มันที่เป็นระเบิดนะครับต้องระวังนิดหน่อย
ว่ายังไงขอให้กรอบก็พอแล้วครับ
อืม ทอดใบมะกรูดให้กรอบนะครับสูตรแอดสมโภชครับเดือดใส่เลยว่าท่านจวดเลยว่าท่าน
แล้วก็ปิดแก๊สเลย
อ่าอันนี้คือทอดแม่ต่อนะครับ
เสียงดังตุ๊บๆหายไปซื้อมันกรอบแล้วครับ
อืม อ่า
ใบมะกรูด
อืม
ใบนู้นทอดได้บ่นี่ครับ
ใบบักมี่ก็มาครับเก็บไปหั่น
ใบบักยมได้บ่ครับใบบักยม
บักยงกับแซ่บเหมือนกันครับหอมเหมือนกัน
บักยมกับแซ่บคือกันว่าซั่น ครับ ต่อไปเดี๋ยวจะเปิดร้านอาหารอีสานอินดี้ซีดีบอนะครับพี่น้อง <laughs> เป็นกำลังใจหลายๆด้วยครับเบิ้งเบิ้งครับสูตรอาหาร
นี่นี่ปั๊บ ซิดปั๊บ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 จังสี่มันเฮียลงจักหน่อยรสดีอยู่ไสนอ
อืมอ่า อ่าเห็นน้ำมันยกรสดีมาใส่ครับมาสั่น
มันรสดีดอกผงปรุงนัวเขาเอิ้น
อืมอันนั้นดี
อันไหน
อาหารใส่จานแป้นั่น
บ่ได้ใส่ได้ครับอยู่น้ำกันเบิด
ดีโอ้สิไปผสมกันนะครับ
งาน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับอืมเดี๋ยวทีมงาน มันสิทุลักทุเลแน่ครับอยู่กลางป่ากลางดงอีกแล้วครับมื้อนี้
งาน
อืม
ชิดปั๊บปั๊บปั๊บเข้ากันชิดปั๊บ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 มือคนเหงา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 
อืม อืมแน่
งานงาน
อันบ่
งาน
มื้อนี่ล่างแล้วเด้อครับมื้อนี่ล่างแล้ว
ย่านนั่น
ล่างเรียบร้อยครับ
เด้อครับ อ่า
งาน
ก็สิได้เมนูหนึ่งขึ้นมาครับเดี๋ยวนะครับขอขอภาพสดๆนะครับ อืม
งานเอาไปนี่นะครับเด้อ
อ่า อันนี้ก้อนๆครับอืม
หนึ่งเรียบร้อย
อันนี้คือเมนู ทอดแม่ต่อนะครับเดี๋ยวไปชมกันด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกอีกที่หนึ่งนะครับ
วันนี้เรือย้ำครับเรือย้ำวันนี้เรือย้ำครับ
ติดตามด้วย ยำยำลูกมันครับบ้านนี้
นี่อีกจังหังครับเนี่ยท่านได้เอามาเนี่ย เลี้ยงไว้หลายหางบ่เนี่ย
เรืออยู่ เรืออยู่เจ็ดครั้งครับผม
เออ โอ้
เลี้ยงจะน้อยเลยบ่ครับ
ไม่ถึงหัวแอดครับ
เลี้ยงตั้งแต่ทองกับปั่นจนพอ หน่วยบักโม่ครับ มีวิธีก่อยด้วยครับมาเบิ่งด้วยครับวิธียำครับใส่ข้าวคั่วจักหน่อย น่ะ
ยำลูกต่อนะครับเครื่องปรุงนี่สิบ่มีสูตรสำเร็จครับ
อืม นี่พริกผงโรยลงไป
พริกผงนะครับบ่มีสูตรสำเร็จนะครับพี่น้องต้องมาเบิ่งเองครับกับมองนะครับ
เกียร์วางลงไป
ที่วานสิโยนก็ได้นะครับเอาสูตรอันนี้คือความชำนาญของของแอดนะครับ
อันนี้ นั่น
น้ำตาลนะครับนี่น้ำตาล
อืม <laughs>
บางน้อย
เอ่อน้ำปลาจอดหนึ่งนะครับจอดหนึ่งนะครับ
งาน
โอ้ย
อย่าหลายว่าสั่น
พวกให้มีกิน
พอให้มีกิน
นี่ก็ตักลูกต่อไปใส่
อืม ผักก็สิเป็นหัวหอมเลยเบิ่งครับเบิ่งทรงอยู่นี่ครับห้าวอยู่ข้างหัวว่าหั่นครับ
น่ะ
เจ้าของก็เจ้าห้องน้ำก้นอยู่ครับว่าหั่น อืม
น่ะ
อืม แอตติ้งว่ามื้อนี้สิฟ้าผ่าปากบ่น้อว่าซั่นมันว่านะครับ
น่ะ
บางเว้นนี่คือเอามาแท้ว่าซั่นน่านครับแอดเวะใส่ไปแล้วครับ
อื
อ่า
มตั้งที่เลยครับตั้งที่
จังซี่เลยว่าซั่นจังซี่นี่จังซี่แนวใดครับ
สุดยอดครับสุดยอด
อืม
นี่ใบอย่างน้อยเนาะ
หือ
ใบ ใบอิหยังครับใบบัก
ไหนใบกลูหลุด
ใบบักหูดนะครับ
อืม ปวดหัวม่วงแกง
เดี๋ยวอีกสองสามตัว
ใบมะกรูดอะปานกินเล้งมา
อืม
ไปกินลี้มัน
อืม
แอดติงว่า
ใบมะกรูดซ้ำกินเล่ว่าสั่นหอมนะท่านสูตรแอปสมโพธินี่ว่าสั่นเชียวได้ร้อยเมียบ่ครับ อืม
เฮ็ดกับเขาวกินก่อนนี่สิ
อืม
นะครับเด้อกำลังกินเบิดอีกสองตัวตัวเครื่องงาน
อ่า หลังจาก
นี่
ได้อันนี้มาแล้วครับอ่า
ผักหอมปีลงไปตัดจวด
หอมเปรย์ใส่ลงไปนะครับ
จวด จวดลงไปครับนะ
หอมเปรย์ใส่ลงไปครับ
หอมแดงตัดลงไป
หอมแดงใส่ลงไปนะครับ อันรักเพิ่นมาเหมือนกันบ่โอ้บ่แม่นอันขอเพิ่นมาเหมือนกันบ่ครับ
ใส่ บ่ได้ขอครับเพิ่นบ่เห็น
อืมเพิ่นบ่เห็นนะครับ
แต่มันเห็นก็สิว่าขอ
แต่เพิ่นห้องด่าอยู่หั่น
บ่เกี่ยวดอกครับบ่กล้าสวนครับสมโพธิร้อยเมียเลยครับ
อืม
ใส่ลงไปจวดจวด
นะครับ นี่ด้วยความชำนาญนะครับ บางคนอาจสิไปเฮ็ดเลียนแบบบ่ได้นะครับ มีลูกมีหลานนะครับ บอกไว้ว่า ต้องมีผู้ปกครองดูนะครับ ให้คำแนะนำอย่างเหมาะสมนะครับ เพราะว่าในความชำนาญของแอดนะครับ จะจะจวดจ้าดจวดจ้าดจังซี่นะครับ เห็นเห็นมวนง่ายๆนะครับ ฝึกมาเป็นสิบปีแล้วนะครับนี่
นี่ครับใบมะกรูดเด้อ
อืมอย่าบอกโหดนะครับ
นี่ฟักใส่ทีนะครับเด้อ
ถ้าเขาเจ้าเขาเจ้าซอยอันนี้ฟักเลยนะครับฟักใส่มือเลยครับ
อืม
นี่นี่นี่เราสูตรมันแซ่บย้อนตัวนี้แล้วครับ หาเบิ้งหม่องใดบ่ได้ครับ บาดเสียวนะครับขันผู้ใดเข้าห้องน้ำรีบเข้าเลยครับ
โอ้
จังมาเบิ่งต่อครับ
ย
บาดเสียวเลยเหมือนกันครับ
ลืมบักแนว
อืม ขาดบักนาวว่าสั่น
เนื้อเปรี้ยว
อืมแอดจริงยืนเป็นกำลังใจอยู่ทั้งทางโอ้พอดีขาตั้งกล้องห้างครับพี่น้องกำลังสั่งซื้อด่วนจากเอ่อซัมซุงของแท้ประเทศใดบุล่ะ ญี่ปุ่นฮึประเทศลาวบุ <laughs>
นะครับ
อืม
มาแล้ว
นี่ครับ
ผักนะครับ
คันว่าไม่กินไรก็เอาผักกระตูมากิน
อืมผักกระตูก็กินได้เพิ่นว่านะครับ แต่ว่าแต่ว่าต้องมีแขวปลอมสำรองไว้นะครับ
เรียบร้อย
บักนาวใส่ไปแล้วนะครับคุรีคนละแอดเวะบ่ถ่าเลยครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ซิมครับซิมซิมซิม
เอาอีกคำเดียวนะงานฟังดูครับ เสียงยำว่ามันตีกองเพลครับ
อืม
อืม เสียงยำมันตีกองเพลนะว่างั้น
โพดแล้วโพดแล้ว
อืม
อืมเหลือ
เนี่ยปากปากปาก <laughs> ปากเบี้ยวเลยครับ ครับพี่น้องอ่าเมนูเฮ็ดไปมาหันนะครับ นะครับเบิ่งทีละอย่างก่อนนะครับ อันนี้ผัด ผัดยังก็ผัดแม่ต่อนะครับ
อืมทอดไปต่อ
ทอดแม่ต่อนะครับ ทอดกรอบแม่กอใส่อ่าใบมะกรูดนะครับ อันนี้จะเป็น อ่ายำลูกต่อนะครับ สูตรแอดสมโภชร้อยเมียนะครับ อืม อันนี้ อันนี้นะครับเบิ่งไปนะครับ เอาครับผ่านไปสักนาทีหนึ่งผ่านไปครับเหลือแต่ห้อยจานนะครับ รู้สึก
เอาอย่างเงี้ยมัน
เออแอดสมโพธิกันนี่แหละครับ สูตรแอดสมโพธิยกนิ้วอย่างเดียวครับอืม แซ่บบ่แซ่บมาลองเองนะครับพี่น้อง ต่อไปเปิดร้านอาหารนะครับช่องอีสานอินดี้ สิดีบ่นะครับ เจอกันอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ
มึงยืนตายก่อนพอดี
<laughs> เออผู้ใดบ่ยืนตายก่อนนะครับ เออสิได้เปิดเร็วเปิดง่ายขึ้นอยู่กับแฟนๆแหละครับ แอดเวียมีหยังฝากฝากแฟนๆครับ
ได้กดติดตามนี้นะครับเด้อคลิปหน้าก็สิหาเมนูใหม่ๆมาให้เบิ่งแหละครับ
เออ ครับอืม
ขอให้ติดตามเลยนะครับเด้อสวัสดีคร
อ่าขอเป็นกำลังใจพัวกเขานี่เด้อครับ
บ
เอาครับผม
หนายามันอ้อม
ครับสวัสดีครับ
เออ
เก่งในอยู่ด้วยครับ
เออ
คือกันครับคือกัน
คือกันเนาะแอดจริงครับ อ่าขวัญใจไม่ยกนะครับ แอดสมโภชว่าไงครับ ยกนิ้วอีกแล้วครับ ยืนยันนะครับ เอกลักษณ์ครับ มานี่ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ